เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ Skythunderz นั่นเองนะครับผมวันนี้คลิปในวันนี้ก็อยู่ในส่วนของ Basketball: Zero กันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปนะผม gameplay การแข่งขันนะ Tournament นะครับดิสไทสตรีทบาสเกตบอลของคุณนนนท์นั่นเองนะครับของคุณอ่าท็อปหนึ่งนั่นเองนะท็อปหนึ่ง เอ็ม วี พี ของเรานั่นเองนะครับผมเนาะวันนี้ก็เป็นรอบแปดทีมนะครับผมวันที่สองเนาะโอเคก็เหมือนเดิมครับก่อนไปรับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของ Skythunderz ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคำพูดนะครับที่อยู่ในส่วนของ gameplay เนี่ยผมไปพูดไว้ก่อนว่าอ่ามันมีอยู่แล้วการด่าการสบถการอะไรแต่ผมขอให้เข้าใจตรงนี้ว่าเป็นอารมณ์ในเกมนะครับเราจบกันในเกมจบกันในแมตช์จบกันแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรติดกันนั่นเองนะครับผมก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม
Twelve seconds later.
ต้องเล่นปะ
มันมี perfect ปะวะดูก่อน
มีใจแอนใช่ไหมสรุป
ตัวคนไหนคนไหนเจน
เฮ้ยปั๊มนึงเมาส์กูไวเกินว่ะ
มี perfection ด้วยเออ
เฮ้ย perfect Phantom
สู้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 ทีรอเย็นรอหน้าสุดวะเออไม่ต้องไป
Phantom Phantom ตัวนั้น Phantom
กูไม่ปิงนี่หว่า
โอ้ยหนาวว่าเป็นเหี้ยวะ
สวย
น้องเหี้ยผิดโอ้โหมันเป็นเลวะ
ยี่ได้โพสฟอร์มอ่ะพี่เดี๋ยว
เอาเอาไปใช้ทิ้งเอาไปใช้ทิ้งกัน
แต่เดี๋ยวใช้ใกล้ๆนะใช้ใกล้
ไม่ปั๊มไม่ปั๊ม
เฮ้ย
ปั๊มละปั๊มละ
ระวัง
วิ่ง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 
ไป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 เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เด้งมาเด้งมาเด้งมา
โอ้ไม่ได้ว่ะไกล
อุ้ยโอ้โห
ไกลแล้ว
ไม่ชอบเลยชอบอย่างนั้นเลย
ผมไม่ใช่แจ้ง
ไอ้เหี้ยไอ้กูไม่ถึงไกลกูไม่ถึงไกลสวย
เฮ้ยแวนได้แวนได้แวนได้
มันใช้ไปแล้วมันใช้ไปแล้ว perfect อะใช้ไปแล้ว
เฮ้ยค้างเลยเฮีย
เอาอะไรวะ
ค้างเมื่อกี้
ค้างเลย
โอ้เฮียละ
ตัวนู้นว่ะ
ไม่ชูให้เมื่อกี้
โอ้เฮียละ
กูมีบิงกูมีบิงไม่ต้องถ้าหลุดอ่ะโหไม่ถึงไม่ถึงแล้วคุณสวย
เฮ้ย
สวย
ไหม
ค้างไอ้เหี้ย
ได้เซิร์ฟวีแข่งอ่ะเออเริ่มแข่งอ่ะนี่หว่ารีบจาก
เออ
โอเค
เอ้ยมันมาเกิดในนี้ไอ้เหี้ยแม่งบั๊กโอ้ย
โห
ไม่ลง
ยิงอย่างนี้
พี่ส่งพี่ส่งได้ป่ะผมขอใช้ skill
ไม่ถนัดไง
ให้ไกลให้ไกล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ได้สามแต้มว่าคุ้ม
ยังมีบิงอยู่อ่ะไอ้เหี้ยหนาวอ่ะแป๊บนึงตัวสั่นเลย
เฮ้ยบอลหลุด
หลุดหลุดหลุด
รั่วรั่วรั่ว
Phantom Phantom
ระวังลึกนะสกุลระวังลึก
ยืนยืนตำแหน่งเดิมดิยืนตำแหน่งใครตำแหน่งมันเหมือนเดิมดิทำไมมันม่วงไว้เฮียป้องกันเราเลย
พี่ใช้ skill วะพี่ใช้ส่งผม
ใช่ใช่เอาล่ะมึงโดนล่ะ
กายมัน post form ไม่กายมัน post form มันจะรีทิ้งมันจะรี post form ทิ้งให้มันดิให้มันละ
ขอขอไอ้นี่ก่อน
มึงยิงก่อนก็ได้
เสียดายดิ
เออยิงก่อนมึงมึงมึง speed เปิด speed dribble ข้ามไปอีกฝั่งอ่ะ
ข้ามโอเค
เออข้ามไปอีกฝั่ง
มันทำได้พี่มันทำได้พี่เชื่อเชื่อดิ
ฝั่งซ้ายอ่ะ เอามึงไม่ได้เปิด speed dribble เหรอ
อ้าว
มันไม่มีครูดาว
ไม่อะ
ให้กายให้กายเลยทั้งนั้นอ่ะ
ดังอะไร
เอ้า
อุ้ยเหี้ย
เอ้า
อะไร
ดีป่ะดีป่ะ
เอาไม่โหเมื่อกี้น่าชุด
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
สวยสวยอุ้ย
อุ้ย
บอลเราบอลเราบอลเราโชกุนโชกุน โอ้ยเหี้ย
เฮ็ดไม่ได้
เอ้า
โอ้โห
แทน
ไม่ต้องไม่ต้องกูกูมีกูมีกูมีบิง
เอ้ยไม่
ทันป่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ทันไหม
ไม่ไปไปไปกูมีบิงไอ้กูกดไปไม่ได้ไอ้สัตว์เป็นที่อะไรเนี่ย
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง เฮ้ยได้เลย
ไอ้เชี่ยกดบิงไม่ได้เฉยไอ้สัตว์
ระยะไม่ถึงไงมันไกลเกิน
มาพี่
ลงปะ
สวย
เออ
ลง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 ตรงตรงเป๊ะเลย
เอ้าเวลาไม่ลดเหรอเอ้า
เอ้าลืมปรับ
เอาดีเลยไหมล่ะ
เอ้าเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีไหม
เดี๋ยวลดให้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไงถามมันก่อนดีไหม
ดีไหม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวลดให้เขาเดี๋ยวลด
ถาม
เดี๋ยวปรับให้เขา
รถรถเอา
เออเหลือห้านาทีแล้วเออเออประมาณนี้เออ
อ่า เหลือห้าทีอ่าอ่าเหลือห้า
แต่ว่ามันเล่นมันเล่นไปสองนาทีแล้วเหรอ
เออถึงแล้วเชื่อกูเถอะถึงไปแล้ว
เออแล้วเนี่ย
ไม่รู้อะกูไม่ได้ดู
ลืมปรับเวลากูลืมดูเวลา
โอ้ยเฮียไม่ได้เหรอวะมันเดี่ยมไม่ได้
โอ้เนี่ยเห็นปะ speed dribble ก็ดีอยู่
โอ้ยเหี้ย เปิดเปิดกูเกิลโครมเปิดเปิดกูเกิลโครมแบ็ค
แล้วผมรู้สึก
แต่ว่าถ้าเขาไอ้นี่
Phantom Phantom ตัวนี้ Phantom
เป็นท่อมนะเหมือนเดิมอ่ะ
ตัวคุณทันไหม
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
สวย
สวย
ว้ายหวานเจี๊ยบ
อุ้ยผมได้ snatch block นะผมอมได้นะ
โอ้นะมันวันนั้นอย่าอย่าส่งนะอย่าส่งอย่าส่งนะอย่าส่งนะอย่าส่ง
รอตัดอะกายเล่นตัดอะ
โอเค
เนชิกเนตอ่ะ
โดนไปแล้ว
โอเคแก้
สวยไม่ต้อง
โดนไปแล้วโดนไปแล้ว
ไปแล้ว
เสียแจน
โอเค
เหลือแจ็คพอตแจ็คพอตยังไม่ได้ steal เลย
กูมีกูมีบิงแล้ว
ไม่ใช่เหลือเกิน
ไง
กูมีบิงแล้วเดี๋ยวกูตบก่อนนะสกาย
อีเลนดินทาโก
เดี๋ยวให้พี่เออให้พี่นารุตบก่อนแล้วเดี๋ยวใครใช้ snatch block อ่ะผมผมไหมผมไหม
เออไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงโอเคสวย
โอ้ทำไมมันส่งตัวไกลไว้เฮีย
ไม่ดูเลย
เน็ตเน็ตเล่นหน่อยเน็ตอ่ะเอาเลยฉีกได้นะ สวยโยนเลยโยนเลย
เล่นเลย
จ้ะ
ผมมี snatch นะให้ใครใครใช้อะไรก่อนบอกนะ
อีเลนดิทาโก
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ใช่แล้ว
เออเออเออว่ะเออมันใช้เสียงพี่จ๋าไม่ได้ด้วยมันจะแบนไอ้เหี้ย
ใช้ก่อนก็ได้
เออ
มามาปล่อยปล่อย
มันเป็น
เออกูต้องเปลี่ยนเสียงมาเนี่ย มันส่งแบนเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยว โอ้โหมึงดูดิ
เอาเป็นสัตว์เตียน
โหหมุนเหรอวะ
นี่ไง
เหี้ย
เออ
ลงด้วยไอ้เหี้ยมาดิ
เฟี้ยวจัดเหี้ย
ยังโหด
เอ้ยมันล็อกมันล็อก
โอ้ยเฮ้ยผมเก็บ snatch block ไว้นะเออ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
Phantom Phantom
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นะครับ อ๋อเฮีย
เฟกอ้อส่งเว้ย
playmaker playmaker
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วระวัง
เฮ้ยระวังสามสามไกด์สามไกด์เฟนหลังเฟนหลังเฟนหลัง
เฮ้ยจะถึงนะ
ดังดังดัง
โอ้
ปล่อย
โหไม่เป็นไรให้มันให้มันใช้แก้ใช้แก้
snatch ปลอม
ปล่อยจอย
ถ้ามันเล่นแผนนี้ต้องแจ็คพอตน่าจะมัน
ที่รายการมี snatch ปะ
มีมีเป็นชาติแล้วน้องเห็นกูใช้สักรอบไหมเนี่ย
เออนะยังไม่ได้ใช้เลยเก็บไว้เดี๋ยวผมใช้เองนะเออ
เออ เออ
ใช่แล้วโหมันเหมือนมาใช้แก้กูเลย
เออดีแล้วดีแล้ว โจกุนเอาไป อันนี้
ตัดตัดตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
สวยสวยสวยช้าได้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 
กูรู้ไอ้เหี้ย โอเค
โหนี่น่าจะให้ผมอ่ะ
โอ้โหส่งอะไรเมื่อกี้
อุ้ย
กูมีบิงอยู่อ่ะแต่ถึงปะวะ
เอาโอเค
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเอาตัวไปถึงนั้น
ยิงร้อย
มึงว่ามึงว่ามึงว่า slash block บล็อกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ บอกได้ก็เกิน
อะไรอู
อ๋อ
เอา
เจ็บไอ้เหี้ย
กดเลย
นี่เจ็บ
มันตีมันสามปะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
สามสาม
สามพี่สาม
ใช่ใช่
ระวังนะ
อุ้ยมึง
เฮ้ย
เอา
ไม่ลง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 
แหลกไอ้เหี้ย โอ้มันมันแหลกจังอ่ะ
สวย
เอ้าสวยดิ
สวย เรียบร้อย เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงดูเดี๋ยวปิดไอ้นี่ก่อน
ครับ
มึงปิดนู่นใครเปิดอะไรไปเยอะปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันแหลกเว้ยมันแหลกเพราะอะไรวะปกติไม่เคยแหลก
เฮ้ยเจ้าคุณซ้ายลึกหลุดไปแล้ว
ไม่ผมเข้าผมจะเข้า
เออกูเห็น
มีบิงมีบิงมีบิงอ่ะ
มาใช้ไอ้นี่
ใช่ดิ
จะเข้ามานี่จะเข้าไปใช้เพเจอร์ เป็นทอม
เป็นทอม
ดังดังดังนะดังนะ
เฮ้ยโพลไลเซอร์โพไลเซอร์โพไลเซอร์
ทำอะไรไม่ได้
อ๋อเอออันนี้มันไอ้นี่เนาะ
โอ้ยเล่นเอาชัวร์จัดอะแต่เราก็ชิงสามได้ตลอด
ได้ไม่ได้
เลยเหรอ
ที่งงคือเขาไม่ใช้ ulti ดีแหละ slash block อืม
อืม เอ้า
อะไรบอก
ตัวไหน slash block วะ
โอ้ยใจด้วย
ตัวขาว
สวยชูเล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 ยสามปะตบตบตบ
เฮ้ยสวย เออมาเร็วจังวะ
โอ้เสียหมดเสียหมด
ผมไม่ได้ว่ะ
เหลือแจ็คพอต steal อะหรือเปล่า
อากายมึงใช้แย่งได้ปะ
อืม
ได้ได้ป่ะ
ยังใช้เดี๋ยวใช้ได้เดี๋ยวใช้ได้ถ้ามันชูดอะ
สวย
เฮ้ยสวย
สวย
เอ้า
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮียตกใจเลยสัส
ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ล็อกผิดตัว
จะพอแย่งแล้วโอ้โหหวานเจี๊ยบดิ
โอ้ย
ระวังนะโอ้ยระวังระวังผม
โอ้ยเหี้ยตัวไม่เฟดไอ้สัตว์กดดีแล้ว
เออ
สวย
นี่ไงไงโดนกูหมดดิโดนกูหมดดิ
โอ้ยเฮียหนาวหนาว
โอ้ยพี่เซิร์ฟแม่งแหลกจังวะเหี้ย
อย่าพูดผมก็หนาวตามมัน
กูไม่แหลกมึงแหลกคนเดียว
ก็พูดไปกูไปอะไรไม่รู้นะกูหนาวตัวสั่นเลยตอนเนี้ย
เออผมคนเดียว
เฮ้ยชุดชุด
เรียบร้อยเรียบร้อยเราได้นะ
มึงปิด Google Chrome ไปเลยไปงั้นน่ะเปิดอยู่
ตายได้ตายได้
ปิด
เปล่า
ตายได้
หมดแล้วเดี๋ยวต้องเช็ค Task Manager เอาเดี๋ยวรอจบเกมก่อน มี Snatch Block ยังไม่ได้ใช้เลยไอ้เหี้ยแม่งไม่ยอม
ใช้ดิใช้ตัดเลยใช้ตัดเลยมันมันดิฟสาม
ตัดเลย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 
โอ้โหกากเกิน
โอ้เร็วเกินเร็วเกินไอ้
แหลกพี่แหลก
เนี่ย
เหี้ย
แหลกแหลกมันแหลกมันแหลก
สวยสวย
ผมผมมองไม่ชัด
มันยังไม่ทัน มันยังไม่ทัน
ตัวมันแหลก
ส่งเลยน้องมันยังปั๊มอยู่เลยไอ้เหี้ย
ตัวผมแหลกเว้ย
ไม่เหี้ยเลย
มันยังปั๊มมันยังปั๊มอยู่เลยน้องไอ้สัตว์
ผมดูไม่ออกไอ้เนี่ย เอฟ พี เอส มันกินเยอะอะไม่รู้มันเพราะอะไร
แต่แต่ผมชอบแต่ผมชอบกายตอนเล่นสตาร์มาก่อน
เออ มันมันแหลกมันแหลก
ผมรู้สึกดุเลย
ใช่ไง
มันแหลกตอนยิงไว้ไกล
เออผมรู้สึกดุดีนะ
การมัน การโหดกว่า โอ้ยอะไรของมันเนี่ยมันไม่ส่งก็ส่งแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
ผมได้อันตีนะ
ล้างเหี่ยวมันอ่ะ
มีโพลาไรเซอร์
ทำอะไรไม่ได้
โคตรไรโคตรไรโคตรไร
น่า
มีอันตีนะมีอันตีนะ
ทำแต้มไปก่อนเหรอมั้ง
ได้ได้ได้
ไอ้นี่อะ
มีอันตีมีอันตี
ไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะ เอาเด้อเออ
เดนเนสมี
ดูได้เลยเน็ตลง
โล่งใช่ไหม
ลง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 ทำไมไม่ skill นะ
มันมี slash block นะเน็ต
มีใช่ไหม
ใช่เหรอได้ได้ดูดูนะ
เออ
มีมีมี
ดูนะดูนะ
ไม่จบตานี้ผมผมรีแป๊บนึง
เออ
ได้ได้ได้
ไม่ผมเห็นตัวสแนปบล็อกอยู่ไกลอ่ะผมก็เลยชุดแม่งเลย
มันตัวแซนบล็อกมันตัวขาวอะเออตัวขาวอะแซน
เนี่ยเอ้ยเฮีย
เออ
บล็อกอะตัวขาวหัวโล้นอะ
มันชอบส่งกลับอะชอบส่งกลับก่อนเลยพวกนี้
เฮ้ยระวังถอยระวังถอย
หายตัวหนึ่ง เอาเรียบร้อย
เปิดโฟระวังถอยนะเว้ย
ได้
มีบิงมีบิงเดี๋ยวตบให้ถ้ามัน
ฮะยิง สวย
จ้า
นี่ตบโดนเนี่ย
ไม่กูกูตอบโดน
ใช้บิงแล้วใช้บิงแล้ว
ไม่ผมลืมไปเลยนี่
ได้โพส
บิงใช้แล้ว
ผมลืมไปเลยผมมีอันติ
ฟอร์มนะได้โพสฟอร์ม
ไม่ผมลืมไปเลยผมมีอันติอีเมื่อกี้ไม่กด
แล้วก็ทันทันทันเนี่ยได้ได้กดแล้วได้กด
ลืม
บิงใช้แล้วนะ
แล้วเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้ว
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยว
บิงใช้แล้วบิงใช้แล้วบิงใช้แล้ว
ได้ปะไอ้คนเออ
เออ
ไม่กดละกดละ ไอ้ยังลืมหมดเลยเมื่อกี้ว่ามีอันติไอ้เหี้ยลืมไม่กด
อืม
<chuckles>
แม่งไอ้เหี้ย
โอ้โห
ได้ได้
ทัดตีไม่แหลกแหลกตอนเล่น
แฟนบอก
รั่ว
มาละไม่เคยเดาผิด
โลก
ฮะ
ถ้าเมื่อกี้กระโดดใช้ใช้น่าจะได้เนาะปกติ
ได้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 แต่มัน
มันไม่กระโดด
มันกดช้ามันกดช้า
ให้ใช้โพสฟอร์มได้นะเออ
แฟนทอมนะแฟนทอมนะแฟนทอม
อัน
ระวังลึกนะทุกคน มาถ่ายตัวแล้วไปยัง
สวย
สวย
อยู่สวย
สวย
สวยดิ
อุ้ย
ลงงงงงโดนคัดตัด
งงดีงงดี
เฮ้ยเหี้ย
เรื่องนะ
งงดีงงดี
บอกแล้วเรามันแหกต้านเลย
หนาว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 
เฮ้ยปั๊มแล้วนะ
ตัวนี้ชัวร์เลย
เป็น
โอ้ยเฮียล้มเฉย
ของอะไรเซอร์
เออเด้งแล้วเด้งอีก
ตัวอนาคตเลยไก บล็อกดังอ่ะ ถ้ามึงชัวร์มันดังแน่
เฮ้ยโอ้ยเฮียมันตกไม่ทันได้ไงวะ
โอ้โห
เฮียมันตกไม่ทันได้ไงวะ
หนึ่ง
เออ
ไม่มันโดดก่อนเห็นอยู่
เออ น่าจ้วงนะไม่อ่ะโชกุนนะโชกุนโชกุน
หมดเวลาแล้ว
ไอ้
จ้วงไปแล้ว
เฮ้ย
หลังเลยไอ้
หมดเวลาแล้ว
เฮ้ย
โอเคถ่ายสกอร์ด้วย เดี๋ยวกูถ่ายเองกูลงเอง
ท้ายเนี่ยเดี๋ยวขอรีขอรีขอ
ออกเลยออกเลยออกเลย
เอามาเผื่อเผื่อเผื่อลูกนี้เผื่อเข้า
ก็นี่ไงค่อยถ่ายตอนลง
เข้าไปเข้าไปเข้า
ค่อยไม่เข้า
สี่เจ็ด
สี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่สิบเจ็ด
นี่นะ
เนี่ยน่าจะชนะนบแหละไอ้เหี้ยนอนพอเนี่ยมาเจอนะ
ชื่อทีมอะไรอะ
สวย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่ะเฟก
โอเคโอเคโอเค
ไม่ช้าช้า
มีคะแนนนะ
มันยังไม่ใช้อ่ะ
ไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช้ด้วย
ใจแข็งจัด
แจ็คพอตแล้วแจ็คพอตแล้ว
ชุดชุดชุดวง
ไม่ได้วะ
ได้
ทำไมกดเอ้ยโชกุโร่โชกุโร่เนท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 
เฮ้ยโชโชกุนอะโชกุนอะ โอ้โห ช้าไปแล้วมั้งโดนแล้วโดนแล้วช้าไปแล้ว
ใช้เออแบบ วันหลังเฟกหน่อยอ่ะเฟกเฟกหน่อยอ่ะเห็นเออสวย
อะไรวะ เอ้าเฮีย
ระวังนะระวังนะ
ส่งมาส่งมา
โดนไปแล้ว
ร้อย
ตบแล้วตบแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วตบแล้ว
มันใช้หมดแล้วอ่ะไม่เป็นไร
แฟนทอม ไม่อะ
เฮ้ย
สวยสวยสวยเล่นเลยเล่นเล่นได้เลย
เอ้ยเซิร์ฟ ping อยู่ปะเนี่ย
หมดมันหมด
ผมได้สแนนบล็อกนะ
ไม่ปิงไม่ปิง
มึงได้ใช่ไหมไก่
อุ้ยโอ้เป็นอะไรวะกู
ได้นะให้
ไม่ลง
โอ้ยเนี่ยไม่ ping ก็เฮียแล้วเนี่ยกูยังเห็น ping อยู่เลยเนี่ย กูยังเห็นว่า
บอกแล้วว่างั้นล่ะ
ไม่รู้ว่ากูกู
เมื่อกี้ก็ยังเห็น warp เลยนะนั่นนั่นนั่น warp ไปแก
กูไม่ไม่ไม่กูไม่วาบอ่ะกูเฉยๆอ่ะ
ไม่จบ กันท่อม
เป็นที่มึงแล้ว
ไหลลึกอ่ะ
ลึก
เหี้ยแล้วไง
เฮ้ยเดี๋ยวใช้ให้
ล้มนะ
เกมเกอร์เอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้ยล้มอยู่เอ้า
ไม่ลงไม่
โอ้โห
ไม่ลง
ลงไม่ลง
โดนปะวะ
ไม่ลงไม่ลง ผมไม่ลงไม่ลง
ไม่ลง
โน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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้แหลก
เห็นปะบอกเรามันเป็นทั้งเซิร์ฟแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยเหี้ยแหลก
ไม่ลง
เหี้ยละไอ้ที่มันรีไปมันก็ไม่หายอ่ะ
เอองั้นก็เล่นไปเลย
เล่นแม่งไปเลย
เล่นไปเลย
หรือว่ามีใครเข้าเร็วไปปะไม่ดิมันเป็นเซิร์ฟใหม่อะดิเพราะว่าเมื่อกี้มันเ
เดี๋ยวอะไร
ตอนเด็กก็ใหม่
พราะ เพราะเมื่อกี้มันเพราะเมื่อกี้มันเปลี่ยน ping แล้วเว้ย
เรียบร้อย
เอฟเฟกต์มันเยอะเกินเว้ยตอนเนี้ยเกมมันอะ
เฮ้ยเฮ้ยโทษว่ะ สวย ตบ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 
จบแล้วจบแล้ว
ได้ไหม
ผมโง่นะ
ได้ได้ได้ไกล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 เลย
ชุดเลยชุดเลยปึ้ง
ได้ได้นะ
สวยสวยสวย
กดแล้ว
มันไม่ค่อยไม่ได้เหมือนรอบแรกอะแต่มันมีกึกกึกอะกูได้อันติ
มันก็เอาง่ายคือมันแหลกแหละแต่แค่มันไม่หนัก
โอเค
ก็มันแหลกแต่มันไม่ได้เหมือนรอบแรกไง
โอ้ยซ้ายสอง
ไอ้กายมีนี่
มีมีใช่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะใช้นี่ผมจะใช้ผมจะใช้ฟิชเชอร์
โอ้อะไรวะ
แจนโอ
แล้วไปเตอร์
ปล่อยปล่อยปล่อยกาย
ตึง เรียบร้อย
ปกติมันดิฟสามหรือดิฟสองกัน
ดิฟสามก็แล้วแต่ตัวบางตัวดิฟสอง
สามเนาะ ได้
เหือ
ถ้ามีสปีดก็ไปข้างเลยอะ
อืม
เออกูไปข้างกูมีกูมี
โอเค
โอ้เนี่ยมันโดนแย่งเว้ยโอ้ยกูมัวแต่กด โปรอยู่เนี่ยโอ้น่าเบื่อว่ะ
โอ้
โอ้ย
กายบอกใช้กายบอกใช้แยกแม่งกูไม่สนละ
<laughs>
ใช้ไปแล้วบิงแล้วบิงแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเอ้า
เ
what the fuck
มันใช้มันใช้มันใช้มัน
ชื่อ
โง่เปลืองนะ
ใช้มันใช้มันใช้ มีพี่บิงไหมมีบิงไหม
มีมี
อุ้ยอันนี้โอ๊อัน
โอเค
เอามาเอามากูกูมี
นี้โอ๊
ต้องเล่นแล้วอะ
โอ้ย
โอ้
สาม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 แต้ม
ไว อืมเดี๋ยวพี่ใช้บิงเลยก็ได้เดี๋ยวผมใช้เดี๋ยวผมคอยรอรับบอล
อ่ามีบิงอยู่
ได้ได้
หนุน
เฮ้ยเอาเข้ามือสวยดิ
เหี้ย เหี้ยเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้าโหจะปอดวะ
โอ้ยเนี่ยแม่งใช้จังหวะ
โอ้โดนตันโดนตันเฮ้ยมัน
ไม่ส่งตอนนี้พอดี
อะไรอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้นี่ไม่ได้ใช้วิดีโอ
ยังมีบิงอยู่นะ
กายไม่มีใช่ป่ะ
กันลึกเลย
นี่ไม่มี
เอ้ยไม่ล้ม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 
ดังดังดังสวย
กายโดดสวย
เดี๋ยว
โหไม่ได้วะ
โดดเลย
สุดเลยลง
อืม
อุ้ย
โอ้ไม่เป็นไรช่างมันช่างมันช่างมันแต่มันทันนะระวัง
โอ้ไม่ลง
มันทันกู
โอ้
เฮ้ย
บอกอยู่
เหี้ยแม่ง
มันโดดมั่ว เน็ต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 
เฮ้ย
มันต้องโอ้มันตกมันตก
บิงแล้ว
โอ้ my god
มีบิงอยู่มีบิงอยู่
เอ้ยลองลองทีมกูไม่ส่งสักคน กูไม่เข้าใจ
ไม่ถึงอ่ะ
อือฮึ
ได้สแนปได้สแนป
ส่งไม่ได้เมื่อกี้อะ
มันจะไม่ได้ได้ยังไงวะ
แล้วกูจะชูด
มึงก็ส่ง
โหใช้อีกแล้ว กูจะชูด
มึงดูแต้มดิมันห่างเท่านี้เอง
อะไรวะ ชนะอยู่ละ
เฮ้ยเฮ้ย
ซีเรียสเหรอวะ
ซ้ายลงซ้ายลงซ้ายลง
โพลาไรเซอร์โพลาไรเซอร์
ถ้ามี skill วะ มีโหบิงยังไม่ได้ใช้เลยว่ะ
อืม
มีสแนปอ่ะ
ฉีกไปได้ปะเอาใช้แล้วใช้แล้วใช้แล้ว
โอ้ย
ไปจะพอละ
กันเถอะ
โอ้ส่งอีกแล้วไอ้เหี้ยแบบนี้อีกแล้ว
กัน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 
นั่นลึกเลยสกัดโทษคน เดินหน้าให้
ดีดีดี
โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่มีเพชเชอร์ไปก่อนเลย
กดตีเฮียหน้าตายอย่างเฮียเลย หัวโล้น
เซตฟรีหมดเลยนี่ไอ้เหี้ย
หัวโล้นด่าคนโล้น
เรียบร้อย
ลิง
ตบแล้วตบแล้ว
วางระวัง
นั่นแหละ ซ้าย
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
รถเกียดไม่มี
ไม่ถึงเลยไอ้เฮีย ตัวไหนเนี่ยอ๋อตัวนี้
ไม่ทัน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 
ไม่ถึงอ่ะ <coughs> เออสวย ได้ฉีกเลยได้ปะเออ
เนี่ย
จ่ายหมดแล้วปะใช่แล้วบล็อกจ่ายไปยัง
มันใช้แย่งไปแล้ว
ไม่มั่นใจ
มันใช้แย่งไปแล้ว
ใช้บล็อกเล่นได้อ่ะ
เดี๋ยวใกล้รีคูดาวแต่
เรียมมีบิงอยู่
มีมิสซิ่งอ่ะ
ไม่ถึงโอ้โหเหี้ยไกลชิบหาย
โอ้ยเฮียระยะมันไกลยังวะ
อืมอืมอืมแม่งแหลกแก
เออแหลกจริง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแหลก
เอออัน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 นี้แหลกอันนี้แหลก
แหลกแหลกโอ๊ยแหลก
อุ้ยแต่ยังได้อยู่
มันเป็นที่เซิร์ฟแล้วอ่ะ
เป็นที่เอฟเฟกต์ว่ะ
มันเป็นที่เกมเอฟเฟกต์มันเยอะเกินเกมมันบอมเว้ยตอนเนี้ย
แก้ มันแก้ไม่ได้ละ
นี่กันไปเลยตัวท้าย
โหดังดังดังนะดังเฮ้ย
ผมมันดังทำอะไรไม่ได้
โซไลเซอร์ อุ้ย
ได้แล้ว
ขวาลึก
มีบิงอยู่
ซ้ายลึก
ต่อเลย
ฉีกออกนะ
เล่นดังอย่างเดียวเลย
เออ
ไปละ I understand it now.
ไปละ เริ่มแหลกแล้ว มีโพสต์ฟอร์มนะเฮีย ไปเลย
โหโดนตบวะ
โอ้ย
อะไรวะไอ้เหี้ยได้ปะสวย
ได้สวย
อุ้ยใช้จังหวะอุ้ยโหตบอีกแล้ว
ได้หมดเลย
ช่วยฉีกได้ปะ ไม่ใช้ไปแล้วแต่
ล้างเลยล้างเลย Understand it.
คนไปกันซ้ายเหรอ
ไม่ผมจะใช้ผมจะเข้าไปใช้เพจ
เข้า
ส่ง ดังดังดังวะ
ครับ สวยกูได้ได้ได้เรียบร้อยเรียบร้อยโล่งเลย
วิบอลลุดบอลลุดบอลลุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช้เพจ ใช้เพจเชอร์พอดี
เล่นนะไม่มีไม่มีกิวอะเล่นเลยไม่มีกิวปะ
มีสกิล
ได้ไปเส้น
ใช่แล้ว
ส่งให้ผมได้นะ
ลง
โหไม่ถึงไม่ถึงไม่
ถึงไม่ถึง
ใช่ครับ แจ็คพอต
ไอ้กายใช้ไปอันเตียก๊อป
เล่นได้นะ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 
ผมโล่งมากข้างหลังข้างหลัง
ให้ให้เนก็ได้
นี่ให้เนี่ย
พี่เนยอยู่ไหน
เนอยู่ขวาหลัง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 มาละ
ข้างหลัง
เราจะเราจะหลัง
ส่งให้กูไปนะ
ให้พี่ก่อน
ว่าอะไรไอ้เหี้ย
พี่ก่อนพี่ก่อน
ว่าอะไร
เราเอ้ยก๊อปแฟดหรือก๊อปไอ้นี่ก๊อปแฟดเลยไหม
ก๊อปก๊อปแฟกก็ได้
เอาจะกด
ไป
เออ
ก๊อปแฟกก็ได้
ไปไปก็ได้ไปก็ได้
ก๊อปมาดิมาดิมายืน
มันชื่ออะไรวะพี่ เฮีย
สักอย่างอ่ะ
เราซ้ายหน้าเราซ้ายหน้า
โอลิ
อ๋อเราต้องรอ
ไม่จะส่งอ่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปบีบเออบีบ
แล้วโอลิวัน
กด
เราซ้ายหน้าเราซ้ายหน้า
กดเลยกดเลย
เออ
ซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้ายหน้า
แย่งเลย
ซ้ายหน้าโล
นู่น
ตอนหน้า
เฮีย ส่งโดนพี่เฮีย
เออนะ
ผมได้นะผมมีอันตีอยู่
ได้เยอะ มีเพชเชอร์อยู่นะคุณเนฝากกัน
อืมโดดไปแล้วกูโดดไปแล้วโดดไม่ได้
แปลว่าเขาจะแก้เราแบบดังอย่างเดียวเนอะ
ก็ยิงไม่ได้
พี่ส่งให้ผมได้นะ
ทำไงวะไอ้เหี้ยเขายิงไม่ได้
ผมโล่งนะ
ผมให้ผมเลย
ดีแจ๊ดเลย
โหล น้องชาย
มันก็ต้องทำอย่างนั้นแหละแต่ว่า พวกออโรร่าน่านี่กว่าปะ
ใช่ออร่า
มันก็ไม่ยิงไอ้เหี้ยตอนมันเจอเราอะออโรร่า
ก็ใช่ไงก็กูก็เลยบอกนี่ไงมันก็เหมือนกันไง
เออ
แต่ออโรร่ามันเข้าหมดแก้ง่ายกว่า
อย่างน้อยออร่ามันก็ กันนี่กว่า
เออน่ากันดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ซ้ายบน
แฟนทอมแฟนทอม
เราเรากันแข็งสุดแล้วเอาจริง อุ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อ้าว
ยกเว้นอันนี้ยกยกเว้นอันนี้
บล็อกได้กูกูไม่รู้ไงว่าตัวไหนมันใช้กูก็ลืม
มีตานี้กูยัดเนี่ย
ผมก็ไม่รู้
อ้าวกูโดนอะไรวะไอ้เหี้ยโดนแจ็คพอตเหรอวะ
โดน steal ธรรมดา
เดี๋ยว
ไม่เอา
steal ธรรมดา steal ธรรมดา
โอ้โหเหี้ย
steal ธรรมดาพี่พี่โดน steal ธรรมดา
เออ steal ธรรมดา steal ธรรมดา
กูกูดิฟไปแล้วอะนะไอ้เหี้ย
ก็ไอเฟรมหมดแล้วไง
รั่วจัดเลย
จังหวะพี่อะ
เดี๋ยวหมด
เกมแม่งเหี้ยจัดเลยสัตว์สามสามยี่สิบสอง
ดีเลย
ร้อยเฮียเอาเข็มให้บล็อกแย่งแม่ง
กลับไปแล้ว